Make, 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 make the ground shake.
เอาละครับผม maxuuu นะฮะวันนี้เล่นทีม legend ที่ไม่ใช่ปี legend to ดาวทองนี่ part ที่สองนะฮะ โอเคสำหรับใครที่มาดู part นี้เป็น part แรกก็ง่ายๆฮะก็เนี่ยครับทีมที่ผมใช้ทุกตัวมีปี legend นะแต่ผมไม่ได้ใช้ปี legend นะแล้วตัวสำรองก็พวกเดิมๆฮะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาลุยเลยเมื่อกี้กดผิดขอโทษ เดี๋ยว light boost ก็น่าจะออกแล้วฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะ ถ้าใครรอ light boost นะฮะ โอ้โหแมตช์นี้ก็ rank เขาน้อยกว่านะแต่ก็ ต้อง ดูฟิล์มนี่ทีม best player โอ้แล้วมีบวกห้าดาวิดลุยนะ best player บวกกับตีบวก และทีมผมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เนวิล โอ้ตัวสำรองครับ โอ้ฟิโก้สำรอง เหมือนกันนะ เนตเวทยังได้ เปาเลต้าเป็นลาซันก็แล้วกัน โอเคครับ ก็กดพร้อมไปเลยครับ อืมคนนี้เขา พี ซี แล้ว วี ไอ พี แล้ว ขอสองทีม อืม พี ซี โค้ดบวกเจ็ดแล้วก็ วี ไอ พี แล้วเป็นบวกแปด เขามีปาโต้หนึ่งห้าบวกหนึ่งด้วย โอ้โหตัวนี้ก็ แน่นอนมันหายากครับ ก็เคยลองบวกศูนย์โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน อย่าเปลี่ยนอีกนะโอเค เกือบจะกดพร้อมไปแล้ว ตอนนั้น โอเคครับ ก็เริ่มดีกว่า อือฮึ อือฮึ เขาไม่กดเคลียร์นะก็รอ โอเคมาแล้วมาแล้ว โอ้เอ้าเริ่มมานี่ พอสเลย ทำไร เขาทำอะไร แล้วก็ คงปรับตำแหน่งมั้งครับโอเคไม่ก็ไปทำอะไรสักอย่างอยู่ พี ซี โอเค ปิงเขาก็น่าจะน้อยกว่าผมอยู่ พี ซี แล้วก็ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ทีมเขานี่ best player ก็อย่าประมาทครับ โอ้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 โดนไหมล้ำครับล้ำครับไม่ล้ำนี่ผมว่าโดนไปแล้ว โดนไปแล้วล่ะฮะแต่โชคดีที่ล้ำหน้า โอเคให้ลาสั้น คืนอินซักกี้ก่อน เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยผมรู้อยู่แล้วอินซักกี้หลุดขนาดนั้นนะ ก็นำมาแล้ว โอเค กดไปเลย ก็แมตช์นี้ก็ชิลไป แค่ป้องกันไม่ก็เอาอีกลูกนะ อือหือ มาอยู่ครับ ลาสั้น ลาสั้น เฮ้ย โอ้โห เมลเข้ามาก่อน เฟส เอ้ย เฟสดิกก็ได้ เอ้ย แต่ฟิโก้ดีกว่าเนาะ โอเค เห็นมาลดินี่แล้ว โอ้โห ไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวต้องตั้งรับดีๆครับ มาลดินี่มันกองหลังฮะ ชอบเติมไปมงบ่อยเหมือนกัน ตัวนี้ เฮ้ย โอ้โห เขา เขาไม่โยน โยน ดีอะ ผมไม่เข้า เฮ้ย โอเค มาลดินี่ คืนเวียร่า ล่าให้อินสกิ โอ้โห ยิงไปลูกหนึ่งนี่สิบเลยฮะ เฮ้ย โอ้ คืนเวียร่า เวียร่าให้ โอ้โห สวยมาก สวยมาก แพทริก ไคเวิร์ด โอ้โห ตีลังกาแบบสุดยอด นี่ฮะ <laughs> เปลี่ยนท่าดีใจกันบ้างนะ โอเค เขาไม่กด ผมกดเอง อืมอืมโยกมา คนนี้ก็ โอ้โห โอ้โห เวียร่าดักได้อยู่ สกี้ให้ ไคเวิร์ด ไคเวิร์ด ให้อินซักกี้ สกี้ให้เฮนริก เฮนริกคืน โอ้โห อ้าว แล้ว แล้วอะไรฮะ อ๋อ ผมได้ฟาวนะ แล้วใครดี แน่นอนว่าต้องเป็น เฟดริก แพทใหม่นี่ ฟรีคิกมันค่อนข้างยากนะฮะ ก็ไม่เข้าก็ ไม่แปลกเท่าไหร่ เฮนริกลาสั้นครับ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห ก็เปิดไปเลย ไคเวิร์ดไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เฟดดิกได้อยู่ เฟดดิก โอ้โห อันนี้รีบยิงมาหน่อยครับ ปาเวอร์ ไฮโรนโด ได้อยู่ โก้ โก้กระชาก โอ้ยโอ้โอ้อ้าว เฮ้ยโอ้โหเกือบครับเกือบครับ อืม อืมฮึ เนวิวเนวิว เอ้ยโอ้โห โอเค อืมอืม เฮ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้โหเกือบก็เกือบ ดักไว้ก่อน ให้กับโอเวียร่าให้ ใครวดทันไหมใครวดใครวดไม่ทัน อ้าวอ้าวเฮ้ยโอ้โหติดอยู่ อืม โลโด โอ้ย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 โอ้โหคล่องนะครับโดเคเน็ตเวท อือหือ เลียงเบิร์ก ให้อินซักกี้โอ้โหใครเวิร์ดหลบสวยมาก โอ้โหติดเดวิดอาราบาเปิดเข้าในไม่ ไม่ได้ จะลองใช้สูตรไม่ได้ใช้มานานสูตรสูตรเก่าๆฮะ เน็ตเวท เกือบได้ครับลูกนี้ โอ้โห อ้าว ลาสั้น รีบยิงไปหน่อยฮะ โอเคให้ใครวดใครวดให้มาก่อนให้อินซักกี้คืน เฮ้ยได้อยู่ครับเลียงเบิร์ก เลียงเบิร์กอือ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว คานาวาโร่ครับได้อยู่ โอเค โก้ให้ที่อินซักกี้ กี้คืนฟิโก้ โก้เห็นข้างใน เปิดโอ้โหนี่เปิดลึกไปจะเข้าโกเลยฮะ ฟิโก้ เปิดในเดี๋ยว อือไม่มุมฮะ เฮ้ยโอ้โห เจมส์รอดริเกสให้ โซเลสของเขา เดี๋ยวเขาส่งแน่ โอเคเวลา โอ้อ้าวฟิโก้ได้อยู่ อินซักกี้ให้เน็ตเวิร์ด ส่งเข้าในหู ติดดาวดุยนะ โอ้เจมเกมเวอร์ อืมตัวทีมนี้เวอร์เขาเยอะจริงๆ โอ้เมสซี่คานาวาโลมงออกมาก่อนอือหือคานาวาโลสองรอบเลยเอา แล้วไปติดกันเองนะ โอ้โหคานาวาโลครับโอ้โหไม่ดักบอลบ่อยฮะ แบบนี้ก็ชิวๆไปแล้วไม่มีอะไรแล้ว อินซักกี้โอเค ก็แมตช์นี้ก็ชนะไป สองศูนย์ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบทีม legend ที่ไม่ใช่ปี legend to ดาวทองก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ